เนสกาแฟโปรเทคโปรสลิมอยากเห็นคุณดูดี
พบกับเรา3คนเช่นเคยนะครับกับสีสันบันเทิงสดช่วงนี้และวันนี้ครับเรา3คนก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมแน่นอน
ใช่แล้วค่ะนี่เริ่มต้นกันที่เรื่องแรกเลยดีกว่านะคะ วันนี้มีของฝากด้วยล่ะ
อืม
เป็นนิตยสาร F3 Magazine นะคะ ซึ่งฉบับนี้เป็นฉบับสุดพิเศษเลยทีเดียวนะคะ จับพระนางแถวหน้าของวงการมาขึ้นปกครบเซตนำโดยพี่แอนทองประสมและพี่เคนธีรเดชนี่ข้างนี้มีใครบ้าง
นะ ดูจากหน้าปกนะครับคุณผู้ชมครับพี่เคนธีรเดชพี่อ้ำอธิชาติบอยปกรณ์
พี่แอฟทักษะออน
พี่คริสชาคริตโอ้โหเยอะมากครับ
เยอะ มากๆ
10ชายหญิงนะคะ อย่างละ 12 เป็น 24 คนพอดี 2โหลก็เลย
2 โหลเลยนะครับ ครับ
เรานับเป็นโหลด้วยไหม
ก็เป็นโหล
เอาละค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยมีข้อมูลที่น่าสนใจของทุกคนเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครเกิดวันที่เท่าไหร่พศอะไรกำลังเรียนหรือว่าเรียนจบแล้วทำงานอยู่ที่ไหนนะคะ
ค่ะ
รวมไปถึงงานอดิเรกกีฬาโปรดนะคะสีที่ชอบและศิลปินสุดปลื้มของดาราแต่ละคนอีกด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะเขาบอกว่ามีเบื้องหลังของเงารักลวงใจอีกด้วยนี
อื้อฮือ่เรียกได้ว่าถ้าไม่รู้ประวัติเนี่ยมีเล่มนี้เนี่ยรู้ทุกอย่างเนาะ
เล่มนี้นอกจากประวัติแล้วมีสกู๊ปพิเศษเพียบเลยทีเดียวนะคะอันนี้ก็จะเห็นภาพเบื้องหลังนะคะ และก็ใครที่อยากรู้ประวัติของผู้ประกาศข่าวสิ่งแวดล้อมตอนนี้ที่โด่งดังมากๆนะคะ อย่างพี่อ้นธนินวัฒน์นะคะ เจ้าของท่าทีวี 360 องศานี่
โอ้โหผมชอบท่าพี่เขามากเลยอ่ะดูทุกเย็นเลยอ่ะท่าเนี่ย
ทุกคนต้องเลียนแบบเขานะคะ เป็นท่ามาตรฐานเลยทีเดียวก็หน้า Star Flashback นะคะ มีการลงรายละเอียดเอาไว้ถี่ยิบเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนซี้เป็นใครนะคะ จะเห็นรูปพี่กิติสิงหาปัตย์ตอนหนุ่มๆเลยทีเดียว
อืม
<laughs> และมีภาพส่วนตัวนะคะของนิกกี้ศรีริต้าเจนเซ่นจากเรื่องพรายลายรักอีกด้วยนะคะ ให้ดูกันอย่างจุใจเลยทีเดียวค่ะ ส่วนใครที่อยากรู้ว่าใครเป็นเพื่อนซี้สุดๆของพระเอกเกรทวรินทร์นะคะ F3 ฉบับนี้มีคำตอบอีกด้วยค่ะ เอาละแล้วสำหรับคนที่ตอนนี้เริ่มอยากได้ขึ้นมาแล้วนะคะ ไม่ขายค่ะ แจกฟรี
อืม
ในวันพฤหัสที่ 6 และวันศุกร์ที่ 7 พฤษภาคมนี้นะคะ มารับฟรีกันที่อาคารมาลีนนท์นะคะ ที่งานตลาดนัดดาราค่ะ ใครที่มือไวนะคะ วันนี้ Cee แจกเลยนะคะ ในรายการหลังจบรายการขอย้ำนะคะ ต้องเป็นหลังจบรายการเท่านั้นนะคะ
ครับผม
โทรเข้ามานะคะ
ค่ะ
ที่หมายเลข 0830061251 วันนี้เราให้ 10 รางวัลค่ะ เป็นเล่มพิเศษเลยนะ
อืม
ครับผมและก็อย่าลืมนะครับมารับฟรีได้ที่ตลาดนัดดาราที่อาคารมาลีนนท์ของเรานั่นเองเอาละครับมาถึงข่าวนี้ครับเป็นเรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าปัจจุบันนี้ถือได้ว่าเรื่องนี้นี่นะครับใกล้ตัวพวกเราทุกคนมากๆเลยแม้กระทั่งดาราของช่อง
ใช่แล้ว ใช่
3 ก็ยังให้ความสนใจครับ เป็นสาวสวยที่ใส่ใจในเรื่องสุขภาพอันดับต้นๆของวงการเลยนะครับพอคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคจัดงานวันคุ้มครองผู้บริโภคไทย 2553 แพงพันชนิดาดาราช่อง 3 ครับก็เลยรีบไปศึกษาสิทธิ์และหน้าที่รวมไปถึงข้อกฎหมายต่างๆที่จะเป็นประโยชน์กับตัวเองในฐานะผู้บริโภคแถมงานนี้ครับเขาเตรียมจะมาบอกต่อแฟนคลับช่อง 3 และที่สำคัญนี้เลยสาวแพงยังขึ้นเวทีจับไมค์ร้องเพลงสำหรับผู้บริโภคที่ใส่ใจในสุขภาพอีกด้วยเรียกได้ว่าต้องขอคะแนนความเห็นใจไว้ก่อนล่วงหน้านะครับเพราะว่าหลังจากที่เธอนั้นสวมบทร้ายในละครเรื่องจงกลกิ่งเทียนเร็วๆนี้เธอกำลังจะมีผลงานละครเรื่องใหม่ครับอย่างวิวาวาวุ่นนั่นเอง
อืม
ก็ตอนนี้มาก็ตกใจนะคะ ส่วนมากคนจะเรียกอารีค่ะไม่ได้เรียกแพงก็เรียกอาจจะติดตามชมมาจากละครเรื่องจงกลกิ่งเทียนก็รู้สึกดีทุกคนให้การตอบรับดีน่ารักมากไม่ได้ออกจากบ้านนานเจอ แฟนๆละครเยอะแยะเลยอะค่ะก็ขึ้นไปร้องเพลงนะคะ แล้วก็พูดโปรโมทละครเรื่องวิวาวาวุ่นนะคะ ซึ่งจะเป็นละครที่จะลงจอเร็วๆนี้ ก็มีพี่เคนธีรเดชเล่นกับพี่ชมพู่อารยานะคะ รับรองว่าเป็นคู่ที่ฮอตอีกคู่หนึ่งแน่ๆ นอกจากนั้นก็ยังมีหมอกล้องมีน้องเพชรแล้วก็มีพี่เอ็มแล้วก็มีแพงที่ร่วมเล่นด้วยนะคะ แล้วก็มีดาราอีกคับคั่งมากมายแพงอยากให้ติดตามละครเรื่องนี้ค่ะ รับรองสนุกสนานแน่นอนเบาสมองค่ะ
อืม
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับงานดีๆแบบนี้นะครับวันคุ้มครองผู้บริโภคไทย 2553 ครับจัดขึ้นที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาที่แจ้งวัฒนะนั่นเองครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะต้องพูดถึงเลยว่าเกาหลี fever เนี่ยมาแรง
K
มาก
ถูกต้อง
Fever
ๆถูกต้องนะคะแต่ว่าถ้าสำหรับใครที่สนใจทางว่าด้านวัฒนธรรมของด้านตะวันตกนะคะคาร่ามีข่าวดีมาฝากกันค่ะ งานนี้มีชื่อว่าเทศกาลวัฒนธรรมฝรั่งเศส ซึ่งครั้งนี้จัดเป็นปีที่ 7 แล้วนะคะ โดยให้ความร่วมมือระหว่างสถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย และสมาคมฝรั่งเศสกรุงเทพ งานนี้ถือเป็นกิจกรรมวัฒนธรรมที่สำคัญที่สุดของราชอาณาจักรเลยค่ะ เมื่อปีที่แล้วมีผู้เข้าชมถึง 400,000 คนนะคะ และในปีนี้เนี่ยจะพิเศษกว่าทุกปี เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่จะเปิดตัวด้วยนิทรรศการกลางแจ้งของช่างภาพชื่อดังชาวฝรั่งเศส เพื่อเชิดชูความหลากหลายของวัฒนธรรมของชายหญิงในทวีปเอเชีย นอกจากนั้นนะคะยังมีกิจกรรมอีกน่าสนใจเยอะแยะมากมายให้คุณผู้ชมได้ไปชมโดยไม่เสียค่าผ่านประตูทั้งนั้นเลยนะคะ เทศกาลนี้จะจัดขึ้นที่สยามสแควร์นะคะ งานนี้เนี่ยวงดังอย่าง Modern Dog จะร่วมแสดงกับวงจาวาวงดังฝรั่งเศส แล้วก็จะมีการประชันการเต้นฮิปฮอปนะคะที่ภัทราวดีเธียเตอร์นะคะ รวมถึงการแสดงมายากลหุ่นกระบอก และละครกลางแจ้งในหลายสถานที่ของกรุงเทพ และนิทรรศการอีกหลายชุดนะคะ อย่างนิทรรศการภาพถ่ายกรุงปารีสนะคะที่จัดแสดงบนแผงเพดานนะคะของสมาคมฝรั่งเศสถนนสาทรใต้ นิทรรศการนะคะภาพถ่ายแฟชั่นและวัสดุดีไซน์ที่ศูนย์ศิลปะและวัฒนธรรมกรุงเทพ ส่วนโปรแกรมอื่นๆ แม้จะต้องเสียค่าเข้าชมเนี่ยแต่รับรองถึงความคุ้มค่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตลก high class ระดับโลกนะคะ ภาพยนตร์ใหม่ล่าสุดที่คัดสรรมาถึง 10 เรื่องนะคะ ซึ่งแต่ละเรื่องเนี่ยจะสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมของชาวฝรั่งเศส ดนตรีคลาสสิกนะคะร้องโดยเสียงเมโซโซปราโนชื่อดัง งานนี้นะคะจะมีขึ้นตั้งแต่วันที่ 3 มิถุนายนถึงวันที่ 6 กันยาตลอด 3 เดือนเลยค่ะ
โอ้โห
งานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดนะครับคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าเทศกาลวัฒนธรรมฝรั่งเศสนะคะ จะจัดขึ้นในเดือนมิถุนายน แต่งานที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้ว ก็คืองานเทศกาลดนตรีฤดูร้อนนั่นเองค่ะ ใครที่อยากไปงานนี้เตรียมตัวแพ็คกระเป๋าวันนี้เลยค่ะ จัดขึ้นเป็นปีที่ 3 แล้วนะคะสำหรับเทศกาลดนตรีฤดูร้อน งานนี้เนี่ยเจ้าโปรเจกต์ดนตรี 3 ฤดูพี่วินิตการันตีเลยค่ะว่าจะมันและก็พิเศษขึ้นอีกเป็น 3 เท่าเลยทีเดียว เพราะได้รวบรวมศิลปินชื่อดังทุกแนว รวมไปถึงดีเจชั้นนำของไทยและต่างประเทศมาเกือบ 20 วง นับรวมแล้วร่วม100ชีวิตเลยค่ะ ทั้งโจอี้บอย ทีโบน ลิปตา ตู่ภพธร ETC เท็ดดี้สกาแบน จุ๋ยจุ๋ย บุดดาเบลส เสียงเหนือเสือใต้และอีกเพียบ มาเย้ยวกับแฟนเพลงบนเวทีกลางแจ้งริมชายหาดเขาตะเกียบหัวหิน ตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนเลยค่ะ
หนึ่งในศิลปินที่จะได้ไปร่วมงานนี้ครับ แล้วก็ยังมีศิลปินอีกมากมายครับที่จะได้ไปเล่นในงานนี้ด้วยครับผม
มาจากญี่ปุ่นด้วยกันนะครับ มีพริสวาวนะครับ นักร้องเป็นแนวสกาผู้หญิง 10 คนเท่ดินระเบิดเลยนะครับ มาแบบจุ๋ยๆต้องละลายแน่
โอ้โหน่าดูมากครับ
ชายหาดยาวประมาณ2 กิโลเมตรนะครับ เตรียมไว้ต้อนรับแฟนเพลงจำนวนมหาศาลที่จะไปสนุกสนานกัน นี่เป็นครั้งที่ 3 แล้วครับ ใครที่ไม่เคยไปนะครับ ลองถามดูนะครับว่าเขาสนุกกันขนาดไหน และก็พลาดไม่ได้ 1 พฤษภาคมนะครับที่ทะเลหัวหินตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปครับ
แหมงานดีๆอย่างนี้
1 พฤษภาคมพรุ่งนี้แล้วนะคะ
พรุ่งนี้ห้ามพลาดที่หัวหินนะครับ แต่ว่าเย็นนี้ครับเรามีกิจกรรมดีๆสำหรับแฟนคลับช่อง
ใช่แล้วค่ะ
3 นะครับ นั่นก็คือนี้เลยครับคอนเสิร์ตทีวี 3 สัญจรนะครับ งานนี้จะจัดขึ้นครับที่หน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรสงครามนั่นเอง
ใช่แล้ว
พบกับดารามากมายทั้งปอทฤษฎีพันวรการนะครับ แล้วก็โอ้โห แท็กทีมมาเลยและที่สำคัญคุณ
และอีกมากมาย
Cee ไปด้วยใช่ไหมครับนี่
ใช่แล้วเดี๋ยว Cee จะตามไปติดๆเลย
แหม
แล้วก็ตามไปเพื่อแจก F3 Magazine นะคะใครที่อยากได้และอยู่ละแวกนั้นนะคะ
ครับ
ต้องไปด่วนเลยนะคะ เพราะมีจำกัดด้วย
พลาดไม่ได้
นี่เล่มพิเศษขนาดนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาด
ค่ะท้ายสุดนะคะมีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากค่ะมหาวิทยาลัยศิลปากรเปิดรับสมัครผู้สมควรดำรงตำแหน่งคณบดีคณะดุริยางคศาสตร์นะคะผู้สนใจสามารถดูรายละเอียดได้ที่ www.council.su.ac.th นะคะหรือว่าสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงาน สภามหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะเบอร์โทรศัพท์ค่ะ 02 880 7374 หรือ 02 849 7500 นะคะต่อ 31302 ถึง 31304 นะคะในวันและเวลาราชการตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 25 พฤษภาคมเลยค่ะ
เอาละครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามีเรื่องราวน่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่พลาดไม่ได้ครับ
ค่ะ